สวัสดีค่ะสำหรับคนที่เกิดในวันพฤหัสนะคะ ที่เลื่อนผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาอธิษฐานไปพร้อมๆกันนะคะ ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกอะไรกับคุณนะคะ ในช่วงนี้นะคะ มาเปิดคำทำนายนะคะ รับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันนะคะ ช่วงของวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลานะคะ จนถึงวันที่ สามสิบ ตุลาคมนะคะ คนวันพฤหัสอธิษฐานนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเปิดไพ่ไปพร้อมๆกันค่ะ ค่ะ ขออนุญาตเลือกไพ่นะคะ คนที่เกิดในวันพฤหัสนะคะ ขอเลือกไพ่นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบค่ะ คนที่เกิดในวันพฤหัสนะคะ ช่วงนี้นะ อาจจะมีในเรื่องของอารมณ์นะคะ ในเรื่องของอารมณ์เนอะ เอ่อ เกี่ยวกับความรักก็ได้นะคะ อาจจะกำลังคิดถึงคนรักเก่าอยู่เนอะ อยาก อยากให้คนรักกลับมาหา หรือบางคนเนี่ย อาจจะพบคนถูกใจได้นะคะ ในช่วงนี้นะ คนในวันพฤหัสนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดไพ่ให้ครบก่อนนะคะ สี่ ห้า หก สิบ ในเรื่องของการงานนะคะ คนที่เกิดในวันพฤหัสนะ ช่วงนี้นะคะ อาจจะมีความกังวลอยู่บ้างนะ ในเรื่องของการงานหรือบางคนนะคะ อาจจะมีการเดินทาง ในเรื่องของการงานอย่างกระทันหันได้นะคะ ในช่วงนี้นะ มีการเดินทางไกลได้เหมือนกัน แต่ว่าการงานของคุณเนี่ย มีผู้หลักผู้ใหญ่นะ คอยให้ความเมตตานะ เป็นผู้ใหญ่ให้ความเมตตาผู้ใหญ่ใจดีนะ นะคะ จะช่วยเหลือคุณในเรื่องของการงานนะคะ ช่วงนี้นะ คนวันพฤหัสนะคะ จะได้คนเข้ามาช่วยนะคะ แล้วก็ให้ระวังในเรื่องของอารมณ์นะ ช่วงนี้คนวันพฤหัสอาจจะมีในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึก อาจจะมีกิเลส อาจจะได้ไปเที่ยวนะคะ ช่วงนี้นะ อาจจะมีความสุขนะคะ มากขึ้นนะคะได้ทำอะไรตามใจตัวเองมากขึ้นนะคะในช่วงนี้นะคนวันพฤหัสนะบางคนเนี่ยนะอาจจะ มี ถ้าในเรื่องของความรักนะคะ แฟนเก่ากลับมาหาหรือคุณกลับไปหาแฟนเก่าได้นะคนอาจจะได้กลับมาเจอกันนะคะนะคะในช่วงนี้นะบางคนอาจจะได้เดินทางนะคะไปในสถานที่เดิมๆนะคะหรือไปร้านอาหารเดิมๆมีการไปรับประทานอาหารกับครอบครัวได้ในช่วงนี้นะ คุณจะมีความสุขนะคะช่วงนี้นะในการใช้ชีวิตนะจะมีการไปร่วมงานเลี้ยงงานฉลองได้ในช่วงนี้นะในช่วงนี้นะคนวันพฤหัสนะคะช่วงนี้นะถือว่า เออมีความสุขอยู่นะถือว่ามันเป็นอารมณ์ที่แบบ ที่ที่ที่รู้สึกว่า คุณมีความรู้สึกมีความต้องการมากขึ้นนะทั้งหรือบางคนเนี่ย ความต้องการในเรื่องของการงานการเงินความรักได้นะคะในช่วงนี้นะเพราะว่ามีไพ่เดวิลเข้ามานะบางคนอาจจะได้พบเจอคนถูกใจอย่างกระทันหันได้นะคะในช่วงนี้นะคนวันพฤหัสนะคนวันพฤหัสช่วงนี้นะคะ ให้มีความสุขนะกับตัวเองแล้วก็มีความสุขกับครอบครัวมีความสุขกับเพื่อนร่วมงานได้เลยช่วงนี้นะ ไม่ว่าคุณจะมีปัญหาอะไรอยู่ในใจนะให้คุณปลดปล่อยปล่อยวางไปได้เลยนะคะทำใจให้เบิกบานเข้าไว้ทำใจให้คิดบวกทำใจให้มีความสุขเข้าไว้นะคุณจะมีความสุขได้นะคะในช่วงนี้นะอย่าไปคิดอย่าไปกังวลอะไรนะคะในช่วงนี้นะถือว่าคุณคุณมีความสุขนะคุณมีคนช่วยเหลือในเรื่องของการงานมีคนเข้ามาช่วยในเรื่องของธุรกิจนะก็มีคนเข้ามาช่วยได้เหมือนกันนะคะในช่วงนี้นะคนวันพฤหัสช่วงนี้จะกินเก่งนะจะกินเก่งจะทานเก่งนะได้ไปเที่ยวเดินห้างดูหนังฟังเพลงได้ในช่วงนี้นะคือทำแล้วก็มีความสุขนะคะในช่วงนี้นะก็ให้ระวังในเรื่องของการกินได้นะคะ อ่ะบางทีการกินเนอะอาจจะเหมือนอาจจะทำให้น้ำหนักขึ้นได้ในช่วงนี้นะคะคนที่เกิดในวันพฤหัสนะคะช่วงนี้นะการงานถือว่าโอเคนะการงานไม่ไม่มีอะไรนะคะการงานถือว่าจะมีการเดินทางไกลได้อย่างกระทันหันนะหรือบางคนเนี่ย อาจจะ ได้ไปพาพาครอบครัวหรือพาคนรู้จักนะคะ ไปพบแพทย์ พบหมอได้หรือตัวคุณเองอ่ะอาจจะพบแพทย์พบหมอได้ในช่วงนี้นะหรือบางคนนะอาจจะมี การเจ็บป่วยได้แต่ก็ถือว่าไม่ไม่ได้ร้ายแรงนะคะช่วงนี้นะ ถือว่าคุณผ่านไปได้นะคะในช่วงนี้นะขอให้ มีความอดทนเข้าไว้นะช่วงนี้คนวันพฤหัสเนี่ยต้องมีจิตใจที่แข็งจิตใจที่แกร่งนะอึดอดทนเข้าไว้นะคะในช่วงนี้นะหากมีอะไรเข้ามากระทบจิตใจนะขอให้คุณอึดแกร่งอดทนนะแล้วคุณจะผ่านไปได้นะเพราะว่าคนวันพฤหัสเนี่ยเป็นคนที่มีจิตใจแกร่งนะยิ่งผู้หญิงเนี่ยก็คือจิตใจแกร่งมากเลยนะคะในช่วงนี้นะช่วงนี้คนวันพฤหัสอาจจะอยากโยกย้ายอาจจะเดินอยากจะเดินทางอาจจะโยกย้ายหรืออยากเปลี่ยนแปลงได้นะในเรื่องของการงานนะหรือที่อยู่เนอะคุณมีความคิดหรือบางคนเนี่ยมีความคิดอยากจะพัฒนางานมีความคิดอยากจะสู้ต่ออยากจะไปต่อทั้งในเรื่องของการงานนะคะในช่วงนี้นะถือว่าคุณทำได้นะคุณจะมีการเริ่มต้นใหม่นะคะคนวันพฤหัสนะขอให้คุณลุยไปข้างหน้าได้เลยนะช่วงนี้คนวันพฤหัสบางคนเนี่ยอาจจะมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆแล้วจบกับบางเรื่องแล้วก็ได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะในช่วงนี้นะมีไพ่ The Fool ขึ้นมา The Fool หมายถึงการเดินทางได้นะคะหรือไปท่องเที่ยวได้ในช่วงนี้นะ คนวันพฤหัสช่วงนี้จิตใจของคุณนะก็ถือว่ามีมีความสุขอยู่นะคะมีความสุขดีนะแต่ก็ให้ให้ดูนะในเรื่องของการเดินทางเนี่ยเนี่ยคุณอาจจะมีการเดินทางอย่างกระทันหันได้เหมือนกันนะคะ ช่วงนี้นะ คำแนะนำนะคะของคนที่เกิดในวันพฤหัสนะ ก็ ในเรื่องของความกังวลนะที่คุณอยากจะเปลี่ยนแปลงหรืออยากจะโยกย้ายอยู่ในช่วงนี้นะอาจจะมีความกังวลอาจจะมีความคิดอยู่นะช่วงนี้ให้ใจเย็นนะใจเย็นมีสตินะ นะคะปรึกษาผู้ใหญ่นะเพราะดวงคุณเนี่ยมีผู้ใหญ่ช่วยเหลือคอยให้คำแนะนำอยู่นะคะนะคะแล้วคุณจะผ่านไปได้นะทำจิตใจให้เบิกบานทำจิตใจให้มีความสุขเข้าไว้แล้วก็ช่วงนี้นะแนะนำให้ทำบุญลงศพ นะคะแล้วก็ไหว้พระสวดมนต์ทำสมาธินะคะจะดีนะคะในช่วงนี้นะขอบคุณค่ะ